การพิจารณาความเป็นธาตุสี่ในเบื้องต้นใช้ได้เฉพาะกายคือเรากำหนด ธาตุสี่ดินน้ำ ลม ไฟ ในตอนนี้เราจะรู้สึกว่ากายของเรามีอยู่ในตอนต้นๆ เมื่อจิตพิจารณา ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟละเอียดลงไปถึงขนาดที่ว่า จิตมองเห็นกายเนี่ย สลายตัวไปเป็นดินเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟ แล้วก็หายสาบสูญไป จิตยังเหลือแต่ความนิ่งว่างสว่าง ในตอนนี้จิตมันทิ้งวัตถุคือธาตุสี่ไปแล้ว แล้วจิตจะไปอยู่กับวิญญาณธาตุ และอากาศธาตุ ความว่างเป็นอากาศธาตุรู้เป็นวิญญาณธาตุ ตอนนี้เราพิจารณานาม นามก็คือตัวจิตที่รู้อยู่ จิตรู้อยู่เฉพาะตัวก็เป็นนาม ถ้าหากในขณะนั้นมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งผ่านเข้ามาเป็นเครื่องรู้ของจิตก็เป็นนาม เพราะมันไม่ใช่วัตถุ เพราะฉะนั้นการพิจารณาธาตุสี่เนี่ย ถ้าพูดเฉพาะแต่ธาตุสี่ก็ต้องพิจารณาเฉพาะ ดินน้ำลมไฟ ถ้าพิจารณาธาตุหกใช้คำว่าพิจารณาธาตุหก ก็ต้องพิจารณาดินน้ำลมไฟ อากาศวิญญาณ ธาตุทั้งหมดนี้มันมีหก ในเมื่อธาตุดินน้ำลมไฟดับไปแล้ว อากาศธาตุวิญญาณธาตุมันหายไป คำว่าอากาศไม่ใช่ลม เป็นช่องว่าง ในจิตในตอนนี้ในเมื่อมันถึงขั้นนี้แล้วมันจะมองเห็นแต่ความว่างเปล่า นี่ตอนนี้ถ้าถึงขั้นนี้แล้วนักภาวนา ถ้าสติไม่ดี ไปหลงความว่าง จะกลายเป็นโอภาสนิมิต เป็นวิปัสสนูปกิเลส ท่านให้กำหนดรู้ลงที่จิตตัวผู้รู้ ถ้ากำหนดจิตตัวผู้รู้ได้อย่างแน่วแน่จะไม่หลง ความสว่างหรืออากาศธาตุนั้น ในปัญหาข้อที่สอง ในการพิจารณาอสุภะ ในขณะอุปจารสมาธิ นิมิตที่ปรากฏ ถ้าหากไม่ใช่กายของตัวเองจะได้ผลของการพิจารณาหรืออยู่อย่างนี้เราพิจารณาอสุภกรรมฐาน เราเกิดภาพนิมิตขึ้นมา มองเห็นคนตายหรือสัตว์ตายอยู่ต่อหน้า แล้ว ร่างอันนั้นมันก็ขึ้นอืดเน่าเปื่อยผุพังไปตามธรรมชาติของมันในที่สุดต้องสลายตัว ก็เป็นอุบายอันหนึ่ง ซึ่งทำให้เราได้สติ ได้ความรู้ ทีนี้ในเมื่อ ในตอนแรกๆนี่จิตของเราอยู่ในอุปจารสมาธิ เราจะมองเห็นนิมิตภายนอกตัวของเรา แต่เมื่อจิตดูภาพนิมิตข้างนอกรู้ซึ้งเห็นจริงแล้ว จิตจะน้อมเอาสิ่งนั้นมาเปรียบเทียบกับตัวเองโดยอัตโนมัติ ในเมื่อสิ่งนั้นเข้ามาเปรียบกับตัวเองคล้ายๆกับว่าสิ่งนั้นมันกระโดดเข้ามาในตัวเรา นี่นี่ประสบการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะ เหมือนกับสิ่งนั้นกระโดดพับเข้ามาที่ตัวเรา พอถึงตัวเราแล้วหายไป พอหายไปแล้วจิตเปลี่ยนสภาพ แสดงการออกกระโดดออกจากกาย แล้วก็ไปส่องแสงสว่างลงมาดูกาย แล้วก็จะมองเห็นกายนี่เน่าเปื่อยผุพังไปตามขั้นตอนของมัน จนถึงขนาดว่ากระดูกแหลกละเอียดเป็นผง แล้วก็หายไปในพื้นดิน ลงผลสุดท้ายพื้นดินก็หายไปหมด ยังเหลือแต่จิตดวงเดียวเท่านั้น ในโลกนี้มีจิตของเราดวงเดียว ซึ่งอันนี้จิตมันจะปฏิวัติตัวของมันไปเองโดยธรรมชาติ แต่ที่มันจะเป็นไปอย่างนั้นก็อาศัยการพิจารณาในขั้นอุปจารสมาธิ เป็นแนวนำไปก่อน แม้เรื่องวิปัสสนากรรมฐานก็เหมือนกัน ในเมื่อจิตมาพิจารณาอสุภกรรมฐานเนี่ย ในขั้น สมถกรรมฐานนี่จิตมันจะรู้เห็นอสุภนิมิต ได้อย่างชัดเจน และการพิจารณาอสุภกรรมฐานนี่เอง ในเมื่อจิตพลังมีพลังแก่กล้าขึ้น มันจะกำหนดเอาเรื่องของนี่ไปเป็นภูมิวิปัสสนากรรมฐาน เพราะ ถ้าหากสมมติว่า <coughs> มันเห็นนิมิตอยู่ข้างนอก ความเปลี่ยนแปลงของนิมิตนั้นเช่น เห็นคนตาย มันเปลี่ยนมาเป็นขึ้นอืดมีน้ำเหลืองไหล แล้วก็เนื้อหนังผุพังไปกระดูกสลายตัวไปถ้าจิตมันรู้อยู่เพียงแค่นี้มันเป็นภูมิของสมถกรรมฐาน แต่ถ้าจิตมันไปกำหนดหมายว่าอืม ร่างนี้มันก็มีความเปลี่ยนแปลงไปอย่างนี้มันไม่เที่ยงมันไม่คงทนมันไม่ถาวรปรากฏขึ้นแล้วก็สลายตัวไป ถ้ามันกำหนดอย่างนี้มันก็กลายเป็นวิปัสสนากรรมฐานในตัว เพราะฉะนั้น การปฏิบัตินี่ ในเมื่อจิตสงบลงไปแล้วขอให้มีเครื่องรู้เครื่องเห็นของจิต ให้จดจ้องดูอยู่อย่างนั้น ไอ้เรื่องนิมิตนี่มันจะไปนิ่งอยู่ในสภาพเดิมตลอดเวลาไม่ได้ มันต้องมีการเปลี่ยน อย่างน้อยมันก็ต้องหายไปถ้ามันไม่เปลี่ยนก็ต้องหายไปบางทีนิมิตใหม่ก็เกิดขึ้นมาอีก นี่เป็นธรรมชาติของจิต ซึ่งมันเกิดขึ้นในขณะที่ปฏิบัติ ถ้าหากว่า ในการพิจารณาอสุภะในขณะอุปจารสมาธินิมิตที่ปรากฏขึ้นหากไม่ใช่กายของตัวเองจะได้ผล จะให้ผลของการพิจารณาเท่ากับพิจารณากายของตนเองหรือไม่ อันนี้คำตอบก็เท่าๆกันกับพิจารณากายของตัวเอง เพราะจิตมันรู้ซึ้งในนิมิตนั้นแล้วมันจะเอามาเทียบกับตัวเอง อย่างที่อธิบายให้ฟังทีนี้สำหรับแพทย์ ที่เคยเห็นซากศพจนเกิดความเคยชิน ในการพิจารณาจะเกิดความหดหู่ใจได้ช้ากว่าคนธรรมดาหรือไม่ อันนี้แล้วแต่สภาพของจิต บางที ในแพทย์ที่ ได้ศึกษาเรื่องสรีรวิทยาอะไรต่างๆมาแล้วเนี่ย พอนั่งหลับตาพับลงไปมันก็เห็นเพราะเราเคยทำซะจนชินชำนาญแล้ว ถ้าหากจะเจริญอสุภกรรมฐานเนี่ย ให้เอาสิ่งที่ท่านทั้งหลายเคยศึกษามานั่นแหละ ไม่ต้องมาว่าตามลำดับผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูก บางท่านอาจจะถูก อาจารย์สั่งให้เอาหัวใจไปวิจัย บางท่านอาจจะถูกสั่งให้เอาเนื้อเอาเอ็นเอาส่วนต่างๆส่วนใดส่วนหนึ่งไปวิจัยคนละชิ้นส่วน ใครมีความชำนาญในการวิจัยอะไรก็ให้เอาอันนั้นมาพิจารณา ในตอนแรกๆนี่เราอาจจะน้อมนึกตามสัญญาที่เราเคยเรียนเคยรู้เคยเห็นมานั่นแหละเป็นแนวทางซะก่อน แล้ว พิจารณาบ่อยๆเข้าจิตมันจะเกิดความสงบขึ้นมา ในเมื่อมันสงบขึ้นมาเพียงด้วยการพิจารณาอันเดียวเท่านั้นแหละ เพราะอาศัยความรู้สัญญาเป็นมูลฐานอยู่แล้ว มันจะปฏิวัติภูมิความรู้ไปรู้เห็นหมดทั่วทั้งกาย ถ้าสามารถเพ่งพิจารณาในภายในนี่ได้เนี่ย สามารถเพ่งดูหัวใจปอดตับอะไรต่างๆอวัยวะภายในนี่ จนกระทั่งจิตสงบเป็นสมาธิเกิดนิมิตขึ้นมา นึกถึงหัวใจเห็นหัวใจนึกถึงปอดเห็นปอดนึกถึงตับเห็นตับ นึกถึงอะไรเห็นนั่นขึ้นมาเป็นนิมิต แล้วทีนี้ภายหลังเมื่อท่านตรวจโรค ถ้าหากสามารถเข้าสมาธิได้เร็ว เพียงแค่กำหนดจิตเพ่งลงไปสมมติว่าเขาเป็นอะไรที่ปอด กำหนดจิตเพ่งลงไปพอจิตสว่าง แล้วจะมองเห็น ภายในปอดของคนไข้นั่นว่ามันมีอะไรบ้าง อันนี้ครูบาอาจารย์เคยใช้มาแล้ว แม้แต่อาตมาเองก็เคยใช้ตรวจโรคตัวเอง สมัยที่เป็นวัณโรคเนี่ยทำสมาธิเพ่งดูปอดของตัวเอง แล้วมันไปเห็นแผลอยู่ขั้วปอด เพื่อเป็นการทดสอบให้มันได้ข้อเท็จจริง ก็ไปฉายเอ็กซเรย์ สายเอ็กซเรย์แล้วมันก็ปรากฏว่าเป็นเป็นจุด โตขนาดเหรียญสลึง อยู่ตรงขั้วปอดสองอัน ตามความจริงที่มองเห็น สำหรับการตอบปัญหาข้อนี้ ก็ยุติเพียงแค่นี้ ปัญหาต่อไประหว่างการพิจารณากายคติให้เห็นเป็นเป็นพระไตรลักษณ์หรือเป็นธาตุสี่ ถือว่ากำลังเดินในอริยมรรคหรือยัง การพิจารณานี่บริกรรมภาวนาก็ดีการพิจารณาก็ดี พิจารณาธาตุสี่ก็ดีพิจารณาพระไตรลักษณ์ก็ดีเป็นการเดินอริยมรรค เป็นการปรับปรุงปฏิปทาข้อปฏิบัติ เดินในแนวทางของอริยมรรค แต่ในขั้นนี้เป็นแต่เพียงการปรับปรุงตกแต่งข้อปฏิบัติเท่านั้น ในเมื่อจิตสงบนิ่งลงไปรวมเป็นหนึ่ง ศีลสมาธิปัญญารวมลงเป็นจุดเดียวกันที่จิตเป็นหนึ่ง สามวัด จิตไปสู่ภูมิรู้ภูมิธรรมได้ อันนี้เรียกว่าการประชุมพร้อมของอริยมรรค การประชุมอริยมรรคนี่มีอยู่สองลักษณะ ลักษณะหนึ่งจิตสงบนิ่งลงเป็นสมาธิ นิ่งโดยไม่ไหวติ่งเกิดความสว่างไสวขึ้นมาเป็นจิตที่มีพลัง เพียงแต่มีพลังคือมีกำลังสามารถทรงตัวอยู่ได้ในในสภาพปกติ แต่ยังใช้การไม่ได้ ทีนี้ถ้าอริยมรรคนี้มีพลังพร้อม สติพละตัวนั้นกลายเป็นสตินทรีย์ เมื่อสติตัวนี้เป็นสตินทรีย์เมื่อไหร่แล้วสามารถที่จะปฏิวัติจิตไปสู่ภูมิความรู้ และสามารถที่จะประคองตัวอยู่ในสภาพเป็นหนึ่งตลอดเวลา แม้ประสบกับอารมณ์อะไรจิตจะไม่ยึดถือในอารมณ์นั้นๆและ ความรู้สึกในขั้นนี้แม้รู้เห็นอะไร ขึ้นมาภายในจิต จิตจะไม่มีความสำคัญมั่นหมายว่าสิ่งนั้นคืออะไร สักแต่ว่ารู้อยู่เฉยๆอันนี้คือลักษณะของธรรมะของจริงเกิดขึ้นในจิตของผู้ปฏิบัติในขั้นละเอียด ทีนี้ในเมื่อ จิตมีความรู้อยู่อย่างนี้ถ้าหากมันจ้องดูแต่เพียงแค่ว่าสิ่งที่รู้รู้อยู่จะเป็นเกิดดับเกิดดับก็ตาม จะรู้สึกว่าภายในจิตนี้มันเกิดดับเกิดดับเกิดดับถ้ามันจ้องดูอยู่เพียงแค่เกิดดับเกิดดับ เมื่อออกจากสมาธิมาแล้วมันออกมาเฉยๆออกมาอย่างไม่มีความรู้อะไรเกิดขึ้น อันนี้จิตอยู่ในขั้นสมถกรรมฐาน ต้องปฏิบัติให้มันรู้เห็นสิ่งที่เกิดดับเกิดดับบ่อยๆเข้า ทีนี้ในเมื่อจิตมีสิ่งรู้คือเกิดดับเกิดดับอยู่ตลอดเวลาเมื่อมีสติปัญญาแก่กล้าขึ้นมาความรู้สึกนี่มันจะค่อยปฏิวัติไปสู่ภูมิแห่งพระไตรลักษณ์ มันจะกำหนดรู้ความเกิดดับเกิดดับนั้นคืออนิจจังทุกขังอนัตตา แล้วเมื่อมันไหวตัวพับเกิดความคิดขึ้นมา มันจะเกิดความรู้ขึ้นมาว่าอ๋อสิ่งที่เรียกว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาอย่างนี้หนอ นี่จึงจะเกิดเรียกเรียกเรียกว่าภูมิวิปัสสนามันเกิดขึ้น แม้ว่าเราจะนึกว่าอันนี้ไม่เที่ยงอันนี้เป็นทุกข์อันนี้เป็นอนัตตานึกจนตลอดวันยั่งค่ำและอาการแห่งความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา เกิดขึ้นในจิตตลอดวันยั่งค่ำ แต่จิตของเรายังไม่ยอมรับสภาพความเป็นจริง คือยังไม่ยอมรับสภาพสิ่งเหล่านั้นว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา แม้จะเห็นสิ่งไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาอยู่ก็ตามจิตยังไม่ถึงขั้นวิปัสสนา วิปัสสนาคือความเห็นแจ้งจิตรู้อะไรหายสงสัยในสิ่งนั้น เช่นเห็นไฟนี่คือแสงสว่าง ทีนี้ไอการกำหนดสมถวิปัสสนานี่ อาตมาขอกำหนด เพื่อทำความเข้าใจง่ายๆอย่างนี้ วิปัสสนาแปลว่าความรู้แจ้งเห็นจริง เอากันอย่างนี้ดีกว่า เช่นอย่างเรากำหนดจิตทำสมาธิลงไปนิ่งครับ ความนิ่งของจิตเป็นสมาธิคือสมถะ รู้ว่าจิตเป็นสมาธิคือวิปัสสนา เพราะเราหายสงสัยในข้อที่ว่าสมาธิคืออะไร เพราะฉะนั้นการกำหนดวิปัสสนานี่ เราควรจะกำหนดวาระที่จิตสามารถแก้ไขปัญหาข้อข้องใจให้ตกไป ด้วยความรู้จริงเห็นจริง อันนี้สนะ ความรู้นี่แม้จะเกิดขึ้นมากมายสักเท่าไหร่ก็ตามแต่ถ้าจิตยังไม่ตัดสินวิปัสสนาไม่เกิด เพราะฉะนั้นนักปฏิบัติอย่าไปเอาความรู้ความเห็นเป็นสิ่งสำคัญ สิ่งที่เห็นเป็นนิมิตเป็นแต่เพียงเครื่องรู้ของจิต เครื่องระลึกของสติ ความรู้ที่เกิดขึ้นเป็นแต่เพียงเครื่องรู้ของจิตเครื่องระลึกของสติ ให้ทำสติตัวรู้เป็นตัวสำคัญ ถ้าไปหลงเอาความรู้ความเห็นเหล่านั้นมาเป็นภูมิธรรมที่เราต้องยึดเอาเป็นสรณะแล้ว เราจะไม่พบของจริง มันจะไปหลงความรู้หลงนิมิต ข้อที่สองจิตที่ เป็นถีติภูตัง เป็นโลกุตตรจิตหรือยัง ขั้นมรรคหรือผล ถีติภูตัง ถีติแปลว่าตั้งอยู่ภูตังแปลว่าความเป็น จิตที่ผ่านการพิจารณาสมถกรรมฐานก็ดีวิปัสสนากรรมฐานก็ดี ในเมื่อจิตรู้แจ้งเห็นจริง แล้วจิต จะมีลักษณะนิ่งเด่นอยู่เฉยๆ ถ้าเห็นโลก จิตก็นิ่งเด่นอยู่เฉยๆความนิ่งเด่นอยู่เฉยๆของจิตนี่ไม่หวั่นไหวตามอาการความเปลี่ยนแปลงของสิ่งรู้ อันนี้เรียกว่าถีติคือความตั้งอยู่ สิ่งที่รู้ที่เปลี่ยนแปลงไปนั้นคือภูตัง ถ้าพูดถึงว่าภูมิความรู้ขั้นนี้ ถึงขั้นโลกุตตระ ถึงทั้งโลกุตตระจิตถึงทั้งโลกียจิต ภูมิความรู้นี่เราสามารถที่จะรู้ได้จนกระทั่งถึงภูมิของพระอรหันต์ โลกีโลกุตตระท่านกำหนดเอา ความเป็นของจิต จิตรู้แล้วเช่นอย่างว่าจิตรู้ว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นดับไปเป็นธรรมดาอย่างที่ท่านอัญญาโกณฑัญญะรู้ธรรม ในเมื่อเมื่อรู้แล้วยอมรับสภาพความเป็นจริงสามารถตัดสังโยชน์ได้ ในเมื่อตัดสังโยชน์ได้ภูมิจิตก็ขึ้นสู่โลกุตตระ แต่ภูมิรู้เนี่ยภูมิรู้เนี่ยเป็นได้ทั้งโลกีและโลกุตตระ แต่ความเป็นนี่ เรากำหนดเอาความเป็นของจิตเป็นสำคัญ ลักษณะการพิสูจน์ความเป็นพระโสดาบันนั้นหนึ่ง มีความรักตั้งมั่นในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ มีความมั่นคงในข้อวัดปฏิบัติของตนไม่ท้อถอย รับฟังมติของผู้พูด เรียกว่าฟังได้ใครพูดผิดก็ฟังได้พูดถูกก็ฟังได้ ไม่คัดค้านถ้าคัดค้านเห็นเข้าข้างตนเรียกว่าสกายทิฏฐิ ถ้าปฏิเสธก็เรียกว่า เข้าข้างตน เป็นสกายทิฏฐิ เพราะฉะนั้นใครพูดมาฟังได้ ถูกผิดพระโสดาบันพิจารณาเอาเองแล้วเก็บไว้ในจิต ในข้อที่สามในการเจริญสมาธิ ถ้าหากไม่พิจารณาไตรลักษณ์ และความเป็นธาตุสี่ก่อน จิตจะข้ามไปเกิดปัญญาเป็นถีติภูตังได้หรือไม่ อันนี้แล้วแต่อุปนิสัย อาตมาขอฝาก อันหนึ่งไว้ให้ท่านทั้งหลายในฐานะที่ท่านเป็นหมอ อย่างเวลาคนถูกวางยาสลบเนี่ย พอเขาฟื้นขึ้นมาแล้วขอได้โปรดถามว่าในขณะที่สลบไปนั้นจิตเป็นอย่างไร ทางโรงพยาบาลโคราชอาตมาพิสูจน์แล้วได้ ได้มาสามอย่าง อย่างหนึ่งพอสลบลงไปแล้วคนไข้มืดมิดไม่รู้อะไร อย่างที่สองเมื่อเมื่อสลบลงไปแล้วจิตออกจากร่างไปลอยเด่นอยู่เฉยๆไม่รู้ไม่เห็นอะไร อย่างที่สามพอสลบลงไปแล้วจิตลอยออกจากร่างไปลอยเด่นอยู่ ย้อนมองมาดูกายที่หมอทำอะไรอยู่นั่นรู้เห็นหมด ในที่สุดมองเห็นร่างของตัวเองเป็นโครงกระดูก เพราะฉะนั้น การพิจารณาเจริญเอเนี่ย การเจริญสมาธิหากไม่พิจารณาพระไตรลักษณ์หรือความเป็นธาตุสี่ก่อนจิตจะข้ามเกิดปัญญาเป็นถีติภูตังได้หรือไม่ อันนี้แล้วแต่อุปนิสัย บางท่านพอภาวนาพุทโธพุทโธพุทโธจิตสงบลงไปแค่อุปจารสมาธิแล้วก็เดินวิปัสสนาไปพรวดๆเลย ไม่ต้องลำบาก ท่านผู้นั้นมีอุปนิสัย แต่ถ้าหากว่าท่านผู้ใดภาวนาทีไรแล้วจิตไปนิ่งอยู่เฉยๆ ไม่เกิดความรู้ขึ้นมาสักที ในที่สุดนิ่งๆแล้วมันเบื่อต่อความนิ่งมันเกิดเป็นจิตหดหู่ อันนี้ให้พิจารณากายคตาสติหรือธาตุสี่ เพื่อเป็นการปลุกจิตให้มีกำลัง ทีนี้ถ้าหากว่าถ้าผ่านการพิจารณาธาตุสี่ไปแล้วไปเกิดปัญญาอย่างละเอียดขั้นถีติภูตัง นานๆเข้าจิตมันจะอ่อนกำลังลง นะ ในเมื่อจิตมันอ่อนกำลังลงแล้วมันจะไม่เกิดปัญญาไม่เกิดความรู้กลายเป็นจิตหดหู่ต้องย้อนมาพิจารณาธาตุสี่อีก เพราะฐานสตินี่คือกายเป็นประการสำคัญที่สุด เวทนาจิตธรรมเป็นนามธรรม ถ้าจิตไปรู้แต่นามเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยไปไม่ได้กล่าวถึงรูป พลังของจิตมันจะลดกำลังลง ในที่สุดสมาธิก็จะหายปัญญาก็จะเสื่อม จึงจำเป็นต้องถ้าสังเกตดูว่าจิตมันมันไม่ค่อยเดินหรือไม่ค่อยมีความรู้หรือมันมีลักษณะหดหู่ ต้องย้อนกลับมาพิจารณากายทันที โดยการพิจารณาอสุภะก็ได้พิจารณาธาตุสี่ก็ได้ แต่ถ้าหากว่าจิตผ่านไปถึงขั้นที่มันไปกำหนดดูนามแล้วควรจะย้อนมาพิจารณาธาตุสี่ เพราะการพิจารณาธาตุสี่เนี่ยมันทำให้จิต รู้เห็น ความสลายของวัตถุ แล้วจะกลายไปเป็นโลนามธรรม คือโลกายชัดแจ้งแล้วกายหายไป แล้วก็จิตมันก็รู้แต่นามธรรมคือเกิดดับเกิดดับ อันนี้แล้วแต่อุปนิสัย ถ้าหากว่าท่านผู้ใด พอเริ่มภาวนาแล้วสติปัญญามันเกิดในขั้นวิปัสสนาก็ปล่อยให้มันไป ไม่ต้องย้อนมาเล่น สมถะอีก เว้นแต่ว่าพลังจิตมันค่อยเสื่อมลงแล้วจึงค่อย ค่อยย้อนมาเล่นมาพิจารณาวัตถุอีกที ปัญหาต่อไป ผู้ที่เคยเป็นพระโสดาบันหรือสกทาคามีมาแล้วในชาติก่อนๆเมื่อเกิดใหม่เป็นมนุษย์ความเป็นอริยะแต่เดิมจะปรากฏขึ้นเมื่อใด โดยธรรมชาติของความเป็นอริยะ ก็ปรากฏตั้งแต่ บรรลุโสดาสกิทาคามาจนกระทั่งจิตนี่ละร่างนี้ไป สภาพจิตก็ยังเป็นพระโสดาทาคาอยู่ เฉพาะตัวรู้ที่อยู่ในจิต แต่อาการต่างๆนั่นยังไม่มี แต่เมื่อมาประสบ เหตุการณ์ต่างๆแล้วภูมิความรู้ของพระโสดาสกิทาคาจึงจะค่อยบังเกิดขึ้น แต่นิสัยสัญชาตญาณแห่งการไม่ทำบาป พอเกิดมาแล้วพอรู้เดียงสาขึ้นมาแล้วรู้จักคำว่าบาปทันที เพราะภูมิพระโสดาสกิทาคาเป็น โลกุตตรธรรมย่อมไม่มีเสื่อม ผู้ที่สำเร็จพระโสดาบันแล้วนี่ ถ้ายังไม่สำเร็จอรหันต์ในชาตินั้นตายไปแล้วมาเกิดอีกชาติหนึ่งสำเร็จอรหันต์ บางท่านมาเกิดอีกสามครั้งสำเร็จอรหันต์ แต่บางท่านเกิดอย่างมากไม่เกินเจ็ดครั้งสำเร็จพระอรหันต์ นี่ลักษณะของพระโสดาบันเป็นอย่างนี้ โลกุตตรธรรมที่ใครถึงแล้วคือความเป็นพระโสดาบัน แม้เกิดอีกเท่าไหร่กี่ชาติกี่ภพ คุณธรรมอันนั้นไม่เสื่อม แต่อาการที่แสดงออกนี่ มันหดเข้าไปอยู่ในจิตตัวผู้รู้ ในเมื่อมาได้ยินได้ฟังผ่านอะไรขึ้นมานี่ของเก่านี่มันจะผุดขึ้นมาแล้วแสดงอาการรู้ออกมาทันที อันนี้เพื่อจะให้ได้ความชัด ที่ว่าความเป็นอริยะแต่เดิมจะปรากฏขึ้นเมื่อใด และจะทราบได้อย่างไร อันนี้ปรากฏขึ้นได้ต่อเมื่อ เริ่มรู้เดียงสาขึ้นมา พอรับรู้อะไรรู้ว่าอะไรเป็นอะไรขึ้นมาแล้วก็จะแสดงอาการปรากฏ แต่สภาวะความเป็นพุทธะผู้ภูมิขั้นพระโสดานี่ไม่รู้จักเสื่อม ผู้ที่เคยเป็นโสดาบันในชาติก่อนถ้าเกิดใหม่ เป็นเดรัจฉาน จะเป็นสัตว์กินเนื้อหรือไม่ อันนี้ถ้าหากว่า พระโสดาบันนี่ ที่ไปปรากฏว่าเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานนี่ดูมันไม่มีในตำรา มีแต่ไปเกิดเป็นยักษ์มี เกิดเป็นยักษ์มี แต่ว่าความละเอียดนั้นไม่ได้จดจำ ทีนี้ถ้าหากว่า ธรรมชาติของผู้นั้นเคยกินเนื้อก็ต้องกินเนื้อ ถ้าหากสมมติว่าปฏิบัติมาโดยไม่ได้กินเนื้อ แล้วก็บรรลุภูมิธรรมภูมิธรรมนั้นก็ยังสนับสนุนไม่ให้กินเนื้ออยู่นั่นเอง ถ้าเกิดเป็นสัตว์กินเนื้อสัตว์มีชีวิต จะมีวิบากกรรมให้เสื่อมจากการเป็นอริยะหรือไม่ ในเมื่อถึงความเป็นอริยะบุคคลแล้วไม่มีทางเสื่อม การกินเนื้อไม่ทำให้ผู้ปฏิบัติธรรมเสื่อมจากคุณธรรม อันนี้มีปัญหาอยู่ว่า มีบางท่านถามว่าการกินเนื้อสัตว์เนี่ยเป็นการส่งเสริมปาณาติบาตหรือไม่ ทีนี้ถ้าเราจะพิจารณาโดยหลักธรรมชาติของ ของมนุษย์ ในการฆ่าสัตว์เป็นอาหารนี่มีมาแต่ก่อนพระพุทธเจ้าเกิด แล้ว ปัญหาเฉพาะหน้า ถ้าหากว่าใครสงสัยว่า รับทานเนื้อสัตว์เป็นการส่งเสริมปาณาติ คืนรับทานลงไปเป็นบาป แต่ถ้าใครไม่สงสัยเราเชิญรับทานไปเถอะ อ่ามีหลัก พระภิกษุจะต้องอาบัติ หนึ่งสงอ่าหนึ่งต้องอาบัติเพราะแกล้งเพราะแกล้งต้องอาบัติ ประการที่สองสงสัยแล้วขืนทำลง ก็ต้องอาบัติ เช่นอย่างสมมติว่า เขาทำกับข้าวมา ด้วยเนื้อ แล้วก็มาสงสัยว่าเขาแกงเนื้อมนุษย์มาให้เราฉัน ทั้งๆที่สงสัยอยู่นั่นแหละ พอฉันลงไปแล้วก็ต้องอาบัติทุกกฎ อันนี้เรียกว่าสงสัยแล้วขืนทำลง เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมนี่อย่าไปสงสัย ถ้าเราเกิดระแวงสงสัยอยู่แล้วเราจะไม่พบความจริง เพราะฉะนั้นตัดข้อข้องใจสงสัยเอาไว้ก่อน อ่าอีกอย่างหนึ่ง ในข้อที่ว่าพระพุทธเจ้าเทศว่า ให้ละความชั่วประพฤติความดี ทีนี้การละความชั่วนี่ การละความชั่วตามคำสั่งของพระพุทธเจ้า ในเมื่อคำสั่งนี้เป็นคำสั่ง การละความชั่วนั้นจะต้องมีความตั้งใจที่จะละ ความชั่วที่จะพึงละได้ด้วยความตั้งใจ สำหรับคฤหัสถ์ทั่วไปมีศีลห้าข้อ ถ้าใครจะละกิเลสด้วยความตั้งใจให้ละตามหลักของศีลห้าข้อ ปฏิบัติศีลห้าข้อให้บริสุทธิ์สะอาด ได้ชื่อว่าละความชั่วอย่างเด็ดขาด เพื่อจะเป็นการรักษาความดีอันนั้นไว้ให้มั่นคงในจิตใจ ท่านสอนให้ทำสมาธิ พอทำสมาธิแล้ว เพื่อให้ใจตั้งมั่นต่อการประพฤติความดี เรียกว่าเป็นความดี ทีนี้ทำปัญญาให้เกิด ปัญญานั้นถ้าเมื่อเกิดแล้วทำให้ผู้ปฏิบัติรู้เหตุรู้ผล รู้ว่าสุขนี้มาจากเหตุอะไรทุกข์นี้มาจากเหตุอะไร แล้วทำอย่างไรจิตใจจึงจะบริสุทธิ์สะอาด กิเลสภายในใจนี่ไม่มีใครตั้งใจละได้ นอกจากจะทำศีลสมาธิปัญญาให้ประชุมพร้อมเป็นอริยมรรค จนกระทั่งจิตเปลี่ยนสภาพเช่นอย่างจะละความโลภความโกรธความหลงเนี่ย ในเมื่อเราทำศีลให้บริสุทธิ์ทำสมาธิให้มุ่งตรงต่อสัมมาสมาธิ ทำปัญญาให้เกิดขึ้นมุ่งตรงต่อสัมมาทิฏฐิ ในเมื่อสามอย่างนี้ประชุมพร้อมกันลงไปแล้ว มันก็จะกลายเป็นเจตสิกอยู่ในจิต เมื่อจิตอาศัยคุณธรรมคือศีลสมาธิปัญญาอันเป็นอริยมรรคนี่ จิตจะย่อมรู้รู้ว่าการอยู่กับสิ่งนี้มันสงบเยือกเย็นสบาย